สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน ขอ sub ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มที่เกมแรกนะครับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Utah Jazz ทั้ง สอง ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของ Utah Jazz ในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเพิ่งอัด Minnesota Timberwolves ไปนะครับ กด สาม คะแนนเป็นว่าเล่นเลยถึง ยี่สิบห้า ลูก แต่ในเกมเมื่อวานครับที่เจอกับ Sixers เขาใช้การโจมตีวงในนะครับสลับกับการโจมตีวงนอก รับมือกับโจเอมบีครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโจเอมบีเนี่ยถือว่ามีผลงานที่ดีมากๆนะครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยเกมของโจเอมบีเล่นยากมากขึ้นเยอะเลยแต้มไม่ค่อยเดินครับก็เลยทำให้ Utah Jazz เนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ การพ่ายแพ้เมื่อวานของ Sixers เนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ หก แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ในบ้านของตัวเขาเอง แต่ไม่ว่าจะแพ้อย่างไรก็ตามเนี่ยมีอยู่ play หนึ่งครับเชื่อว่าเพื่อนๆแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยเห็นแล้วก็ต้องอึ้งนะครับนั่นคือการลากเดี่ยวครับของโจเอมบีจังหวะที่เขา rebound ใต้แป้นนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปโอ้โหเลี้ยงอย่างกระกาดเลยอ่ะแล้วก็ยัดห่วงแบบหนักหน่วงมากๆเลยนะครับถือว่าเป็น play ที่สวยงามแล้วก็ประทับใจเหลือเกินชัยชนะเมื่อวานของ Utah Jazz เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชัยชนะเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับตอนนี้พวกเขายังคงยืนอยู่ในอันดับ สาม ในฝั่งตะวันตกเป็นรองแค่สุดยอด สอง ทีมนะครับนั่นคือ Golden State Warriors แล้วก็ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้ น้องๆหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับในยุคที่เซนเตอร์เนี่ยรุ่งเรืองชุกยุค nineties ในเกมเมื่อวานนะครับถือเป็นการเจอกันของ สอง สุดยอดเซนเตอร์ในปัจจุบัน อย่างรูดี้โกแบร์แล้วก็โจเอมบีดโจเอมบีดเนี่ยน้องๆหลายๆคนที่ไม่ทันฮาคิมราจิวอนเนี่ยดูโจเอมบีดได้เลยครับนี่คือการเล่นที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับสำหรับฮาคิมโอราจิวอนในยุค nineties ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้าม footwork ต่างๆเนี่ยตัวของโจเอมบีดเนี่ยเขาศึกษานะครับก่อนที่เขาจะเริ่มเล่นบาสเนี่ยเขาศึกษาเทปการเล่นของฮาคิมมาโดยตลอด นี่คือการเดินหน้านะครับผลงานต่างๆของโจเอมบีดเนี่ยร้ายกาจมากขึ้นเรื่อยๆครับใกล้เคียงกับฮาคิมมากที่สุดแล้วล่ะครับในส่วนของรูดี้โกแบร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ rebound ไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง กลายเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ที่เขาสามารถทำ rebound อย่างน้อยเนี่ยยี่สิบ ครั้งได้ในเกมเดียว ทั้งสองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็น top three นะครับในเซนเตอร์ปัจจุบันจริงครับ
เราไปต่อกันที่เดนเวอร์นักเก็ตเดินทางไปเยือนซานแอนโทนิโอสเปอร์สเป็นสเปอร์สที่ทำได้ดีกว่า พวกเขาขึ้นนำตั้งแต่ในช่วง quarter แรก แล้วก็นำม้วนเดียวจบค่ะ ไม่เปิดโอกาสให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยตีเสมอได้เลย นำโดยเดริกไวท์เดชอนเต้เมเร่แล้วก็ลอนนี่วอลเกอร์ถึงแม้ว่านิโคลาโยกิชค่ะจะสามารถทำ triple double เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน แล้วก็เป็นครั้งที่ ห้า ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ แต่ก็ไม่ไหวนะคะเนื่องจากเป็นการแข่งขันแบบ
อืม
สอง วันติดด้วยค่ะเกมที่แล้วเนี่ยก็เจอกับนิวออร์ลีนเพลิแกนส์แบบต่อเวลาด้วย พลังในการแข่งขันเนี่ยหายไปเยอะเลยค่ะสเปอร์สเนี่ยดีกว่าทั้งวงในแล้วก็การ rebound เดชอนเต้เมเร่กลายเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มระดับ สามพัน แต้ม หนึ่งพันห้าร้อย rebound หนึ่งพัน แอสซิสต์เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมสเปอร์สเลยค่ะ โดยการลงสนามเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบหก เกมเท่านั้น ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมเลยนะคะ
เราไปตามข่าวของ Pacers กันสักหน่อยนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยรอการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเพราะว่าล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายบริหารของทีมได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอการเทรดทุกอย่างเลยครับของ Miles Turner Domantas Sabonis แล้วก็ Caris LeVert ทั้งสามคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ก็พิสูจน์แล้วเช่นเดียวกันว่าทั้งสามคนนี้เนี่ยคงไม่น่าจะสามารถพาทีมไปจนถึงแชมป์ได้ครับก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและล่าสุดครับ Miles Turner เนี่ยเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าไม่ว่าในอนาคตเนี่ยตัวของเขาจะไปอยู่ทีมไหนก็ตามหรือยังคงอยู่กับ Pacers ก็ตามสิ่งที่เขาต้องการนะคือบทบาทในการเล่นโอกาสในการลงสนามและก็ทุกอย่างครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกนะครับว่าไม่ว่าเขาจะพยายามผลงานพัฒนาแค่ไหนก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การบล็อกการยิงสามคะแนนการ set screen ให้กับเพื่อนเรียกว่าพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาก็ยังคงถูกมองแค่เป็นแค่ role player ที่สำคัญครับยังไม่ถึงกับเป็น star ของทีมอะไรแบบนั้นครับนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยเขารู้สึกสิ่งที่ตัวของ Miles Turner พูดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่จริงๆแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามนะครับบรรดาสื่อหรือแม้กระทั่งแฟนๆของทีมตัวเองก็ตามเนี่ยก็ยังคงมองอย่างที่เขารู้สึกจริงๆเรายังไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยตัวของ Miles Turner เนี่ยเขาจะยังคงอยู่กับ Pacers หรือเปล่าหรือว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ตามในข้อเสนอการเทรดในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเราก็หวังนะครับให้ตัวของเขาเนี่ยสมหวังอย่างที่ตัวเองเนี่ยต้องการแต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับก็คิดเหลือเกินครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า Miles Turner เนี่ยเขาได้ไปอยู่กับทีมที่มีการใช้งานของเขาอย่างถูกต้องหัวหน้าโค้ชที่เข้าใจการเล่นดึงศักยภาพการเล่นเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญให้กับทีมจริงๆนะครับการบล็อกการ rebound การ set screen ทุกอย่างในฐานะการเล่นเกมรับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทีมหลายต่อหลายทีมต้องการมากๆเลยล่ะครับและเพื่อนๆจับตามองให้ดีนะครับในอาทิตย์หน้าครับหลังจากวันที่สิบห้าธันวาคมตามเวลาของบ้านเขาเนี่ยผ่านพ้นไปปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่า
อือฮึ
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้เล่นทั้งหมด
ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบหก คนณเวลานี้ของ เอ็น บี เอ เนี่ยจะสามารถขยับขยายมีการเทรดได้แล้วดังนั้นครับในอาทิตย์หน้านี้เนี่ยระทึกแน่นอนครับ
พอพูดถึงการปรับเปลี่ยนทีมนะคะ อีกทีมหนึ่งที่ตูนคิดว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนเลยค่ะนั่นก็คือ Portland Trail Blazers เพราะว่าล่าสุดค่ะ
อืม
จี เอ็ม ชั่วคราวของพวกเขาอย่างโจโคนินเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะคะ ว่าตอนนี้ทีมเนี่ยเหมือนก็ถึงสุดทางแล้วค่ะก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละค่ะ ทีนี้ผู้เล่นที่ตูนอยากจะให้ทุกคนจับตามองนั่นก็คือโรเบิร์ตโคฟิงตันกับจูเซฟเนอร์คิชเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะอยู่ในฤดูกาลสุดท้ายของสัญญาตัวเอง เหมาะกับทีมที่ต้องการพื้นที่เพดานเงินในฤดูกาลหน้า ในส่วนของ Trade Assets นะคะของ Portland เองเนี่ยที่อยากจะให้จับตามองนั่นก็คือ ซี เจ McCollum Nassir Little และก็ Anfernee Simons นอกจากนั้นทางทีมยังประกาศชัดเจนว่าในตอนนี้ไม่คิดจะเทรด Damian Lillard ค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะมารายงานให้ทุกคนทราบอีกแน่นอนค่ะ
เราไปต่อที่การประกาศการปรับล่าสุดนะครับของทาง เอ็น บี เอ เป็นไปตามคาดครับ เมื่อวานเนี่ยมีแฟนๆ YouTube นะครับถามเข้ามาว่าในส่วนของ kyle Kuzma เนี่ยที่ไปชูนิ้วต้องห้ามเนี่ยนะครับจะโดนลงโทษแบบไหน ส่วนตัวแอดมินก็ตอบไปว่า หมื่นห้าพัน เหรียญค่อนข้างแน่ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเช้าวันนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
เอ็น บี เอ ประกาศแล้วนะครับ kyle Kuzma โดนปรับ หมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่า ห้าแสน บาทเนี่ยแหละครับในกรณีที่เขาเนี่ยหลังจากที่ยิง winning shot เสร็จปุ๊บเนี่ยหันไปชูนิ้วต้องห้ามใส่แฟนๆในสนามของ Detroit Pistons ครับการกระทำแบบนี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ ไม่ปล่อยแน่นอนละครับมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับเขาก็ประกาศปรับ Dillon Brook อีกหนึ่งคนนะครับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับในเกมที่พวกเขาเนี่ยแพ้ Dallas Mavericks นะครับจังหวะที่ตัวของ Dillon Brook เนี่ยเขาโดนกรรมการไล่ออกจากเกมการแข่งขันนะครับแต่ตัวของ Dillon Brook เนี่ยแสดงความไม่พอใจพยายามจะเผชิญหน้ากับกรรมการครับแล้วก็ไม่ยอมออกจากเกมการแข่งขันตามเวลาที่เหมาะสมนี่คือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เขารีวิวแล้วก็ประกาศออกมาการกระทำแบบนี้นะครับถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ Dillon Brook เองเนี่ยเขามีการให้สัมภาษณ์นะครับเชิงวิจารณ์กรรมการด้วยแต่ยังดีนะครับที่ไม่ข้ามเส้นจนเกินไปไม่อย่างนั้นเนี่ยก็โดนอีก
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน เหรียญแน่นอนครับทาง เอ็น บี เอ เขาไม่ปล่อยให้นักกีฬาเนี่ยมาวิจารณ์การตัดสินของกรรมการนะครับ
ค่ะ และก็เป็นไปตามคาดค่ะ ทางทีมชาติสหรัฐเนี่ยได้เตรียมแต่งตั้งโค้ชสตีฟเคอร์นะคะ ขึ้นมานำศึกทีม ยู เอส เอ เพื่อต่อสู้ระดับนานาชาติ ต่อจากโค้ชป๊อปเกรกโพโปวิช โดยมีสตาฟผู้ช่วยโค้ชของเคอร์เนี่ยก็อย่างมอนตี้วิลเลียมค่ะ โค้ชของ Phoenix Suns เอเล็กซ์โปสตราโค้ชของ Miami Heat และก็มาร์คฟิลค่ะ โค้ชของกอนแซกางานนี้นะคะ ถือเป็นงานแรกของแกรนท์ฮิลเลยค่ะ ที่ทำหน้าที่กรรมการบริหารทีมชาติค่ะ
พอพูดถึงสตีฟ เคอร์ครับเราไปต่อที่ข่าวของ Golden State Warriors กันสักหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวแว่วๆออกมาแล้วนะครับว่าทางทีมของพวกเขาเนี่ยเตรียมตัวที่จะพัก Stephen Curry ครับในเกมที่จะเจอกับ Pacers ถือเป็นการเบรกร่างกายของ Stephen Curry นะครับเนื่องจากทีมเนี่ยจะมีการแข่งขันแบบสองวันติดเจอกับ Pacers ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปเจอกับ New York Knicks และถ้าเกิดสมมติเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้เห็นการทำลายสถิตินะครับการยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Stephen Curry แซงหน้าเรย์
อือฮะ
อเลนเนี่ยในสนาม Madison Square Garden อย่างที่พวกเราคาดกันไว้จริงๆครับพอพูดถึงสนาม Madison Square Garden นะครับตัวของ Stephen Curry เองเนี่ยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม ครับณเวลานั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็น Stephen Curry อย่างที่พวกเราคุ้นเคยณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่เป็นที่โด่งดังผลงานเนี่ยยังไม่เป็นระดับตำนานแต่เขาสามารถทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาณขณะนั้นเนี่ยที่สนามแห่งนี้เนี่ยนะครับ Madison Square Garden ห้าสิบสี่ แต้มณตอนนั้นเนี่ยตัวของ Stephen Curry ยังใส่รองเท้า Nike อยู่เลยนะครับยังไม่ได้มี Curry หนึ่ง Curry สอง อะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำไปเวลาผ่านไปหลายต่อหลายปีนะครับสถิติการทำระดับ ห้าสิบสี่ แต้มเนี่ยยังคงเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของ Stephen Curry จนกระทั่งในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับช่วงต้นปีเนี่ยเขาทำลายสถิติของตัวเขาเองนะครับถึงสองครั้งเลยเจอกับ Dallas Mavericks ทำไป ห้าสิบเจ็ด แต้มแล้วก็เจอกับ Portland Trail Blazers ครับหกสิบสอง แต้มการทำหกสิบสอง แต้มตอนนี้คือแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัว Stephen Curry เองนะครับดังนั้น เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ
อือฮึ
เช้าวันพุธ เจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เช้าวันพุธ เจ็ดโมงครึ่ง มาดูซิว่าตัวของ Stephen Curry เนี่ยจะทำลายสถิติการยิงสามคะแนนลมได้หรือเปล่า และเขาจะมีแต้มที่ทะลุเกิน หกสิบสอง แต้มได้ไหม
อืม
น่าสนใจมากๆครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ